ถ่ายวิดีโอ อัดวิดีโอ ส่งให้กับครูไม่ว่าจะเป็นงานเอ่ยการบ้านเอ่ยแล้วก็สคริปต์ครับโอ้โหบางทีก็ยาวเป็นหางว่าวครับข้อมูลที่จะต้องอ่านเนี่ยยาวเป็นหางว่าวใครจะไปจำหมดใช่ไหมครับทุกคน น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับ <laughs> ทุกคนก็อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับสำหรับใครหรือว่าน้องๆคนไหนที่อยู่ในวัยเรียน แล้วจะต้องถ่ายวิดีโอ อัดวิดีโอ ส่งให้กับครูไม่ว่าจะเป็นงานเอ่ยการบ้านเอ่ยสัมภาษณ์อะไรต่างๆเอ่ยนะฮะหรือว่าใครจะส่งในที่ทำงานก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็สคริปต์ครับโอ้โหบางทีก็ยาวเป็นหางว่าวครับข้อมูลที่จะต้องอ่านเนี่ยยาวเป็นหางว่าวใครจะไปจำหมดใช่ไหมฮะทุกคน แล้วก็บางทีใช่ไหมฮะเราก็ให้เพื่อนเนี่ยถือสคริปต์อยู่ด้านหลังฮะแน่นอนครับว่าเวลาเราให้เพื่อนถือสคริปต์อยู่ด้านหลังสมมติตาผมอยู่อย่างนี้ใช่ไหมทุกคนมองกล้องอยู่สักพักหนึ่งปุ๊บหันไปดูสคริปต์ปุ๊บลงมามองกล้องปุ๊บมันดูสคริปต์เอ้ามามองกล้องตาบ้านผมแบบนี้ก็เรียกว่าตาหลอกแหลกนะทุกคนเนี่ยเนาะหลอกแหลกขึ้นหลอกแหลกลงหลอกแหลกขึ้นหลอกแหลกลงอยู่ทุกคน <laughs> มันไม่เนียนครับทุกคน วันนี้ครับผมก็มีวิธีการอ่านสคริปต์แล้วก็การถ่ายวิดีโอไปด้วยเนี่ยแบบเนียนๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ นั่นก็คือใช้แอปนี้เลยครับผม Teleprompter นั่นเองนะฮะแอปนี้เพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android เลย ที่สำคัญครับตอนนี้แอปนี้เนี่ยเขารองรับภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ผมว่าเราเข้าไปดูกันในแอปกันเลยดีกว่าครับทุกคน นะครับทุกคนเราก็เข้าไปดูในแอปเลยปุ๊บอย่างนี้ ปุ๊บกดไปในแอปเลย นี่ครับทุกคนเขาก็จะมีหน้าต่างให้เราเนี่ยอย่างนี้เลยเนาะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเขาจะมีให้เราเนี่ยสมัครพรีเมียมไหมอะไรต่างๆไหมนะอันนี้ผมจะมาแนะนำแบบใช้งานทั่วไปก่อนนะฮะไม่ต้องถึงขั้นพรีเมียมไม่ต้องถึงขั้นโปรนะฮะเพราะแอปนี้เนี่ยเราสามารถจะอ่านสคริปต์ไปด้วยแล้วก็พูดง่ายๆว่าส่งผ่านทางช่องทางออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยได้ด้วยนะทุกคนแต่ว่าอันนี้ผมมาแนะนำแบบพื้นฐานให้กับเพื่อนๆกันก่อนนะฮะนั่นก็คือการเราอัดวิดีโอธรรมดานะให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้ามาที่ตรงนี้ครับ add ตรงนี้เลยที่บวกนะฮะและหลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆกด หัวข้อด้านบนเลย แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยตั้งชื่อหัวข้อนะฮะก็ตั้งไปเลยครับว่าเพื่อนๆจะตั้งชื่อหัวข้อว่าอะไร สมมติผมจะตั้งชื่อหัวข้อว่าโอเคโอเคนะฮะแล้วก็กดเลยนะฮะ นี่เขาก็จะขึ้นหน้านี้ให้กับเราครับทุกคน ซึ่งตรงนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะพิมพ์เนื้อหาอะไรต่างๆนะครับ พิมพ์ไปเลยใส่เนื้อหาอะไรต่างๆ ที่เราจะพูดได้เลยครับทุกคนก็พิมพ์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 ไปเนาะแล้วก็หลังจากนั้นครับถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากจะพิมพ์นะฮะเราจะสามารถที่จะไป Copy ข้อมูลจากใน Word Copy ข้อมูลจากในต่างๆเนี่ยสามารถจะเอามาวางแล้วก็มาอ่านตามนี้ได้เลยครับ ซึ่งนะฮะผมจะยกตัวอย่างให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเนาะที่ตรงนี้ดีกว่าทุกคนปุ๊บ นี่ เพราะผมเนี่ยได้บันทึกข้อมูลไว้แล้วเขียนไว้แล้วยกตัวอย่างอันนี้นะผมก็เข้ามาเลยนะทุกคน นี่ทุกคนแล้วหลังจากนั้นครับการอ่านของเราก็จะเนียนยิ่งขึ้นครับโดยการที่เราเนี่ยอ่านตรงนี้ฮะซึ่งถ้าสมมุติเรากดที่สตาร์ทตรงนี้ทุกคนข้อความนะครับสคริปต์ของเราเนี่ยก็จะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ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 เราก็สามารถจะอ่านตามนั้นได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้เราสามารถปรับความเร็วได้ทุกคนนี่ที่เป็นกระต่ายอะไรต่างๆเนี่ยเนาะ แล้วก็ การที่เราจะกดอัดกดถ่ายเนี่ยเราเพียงแค่กดที่ตรงที่เป็นรูปอัดตรงนี้ทุกคนที่ด้านหลังของ เต่าตรงนี้ทุกคนนั่นแหละเรากดตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวผมขอเลื่อนลงมาก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะลองอัดให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไง 1 2 3ประวัติศาสตร์สตูลเมื่อก่อนสตูลของเราถูกแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะฮะทุกคนเมื่อกี้ผมลืมกดตรงนี้ไปแป๊บนึงทุกคน ปึ๊บนี่เรากดสตาร์ทก่อนนะ ปึ๊บบันทึกวิดีโอเนี่ยฮะ โอเคเรากดสตาร์ทตรงนี้ก่อนทุกคนและหลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยกดบันทึกวิดีโอครับประวัติศาสตร์สตูลเมื่อก่อนสตูลของเราเนี่ยได้ถูกแบ่งออกเป็น2ฝั่งระหว่างไซบุรีและนครศรีธรรมราชโดยเมื่ออาณาเขตนะครับมีอาณาเขตอยู่ที่คลองบาราเกตหรือคลองที่เขาขายข้าวโพดที่ท่าแพในปัจจุบันนั่นเอง นะฮะก็จะประมาณนี้ฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูวิดีโอกันนะว่าออกมาเนียนๆขนาดไหนคือมันไม่ต้องลุกหลิกขึ้นลุกหลิกลงลุกหลิกขึ้นลุกหลิกลงอย่างนี้ทุกคนเราแค่อ่านหน้าจอได้เลยวิดีโอที่ได้นะก็จะเนียนๆแบบนี้เลยทุกคนเขาก็จะไม่มีข้อความให้กับเราเลยนี่ เห็นอย่างทุกคนเหมือนกับว่าเราอ่านแบบเนียนๆเลยฮะ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับแอปนี้เนาะซึ่งเป็นแอปที่เพื่อนๆสามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้กับการใช้งานของเพื่อนๆเนี่ยได้หลากหลายเลยทีเดียวครับเพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะครับได้ไม่ได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงไปที่ J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9Phone Facebook J9 Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ